สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Can you say Penpisut Story?
Story.
<laughs> วันนี้ทรายก็มีเรื่องราวของบ้านมาฝากกันนะคะ มีจุดไหนของบ้านบ้างนะคะ ที่เราสามารถจะจัดให้เรียบง่ายมินิมอลแล้วก็ใช้งานได้จริงบ้างนะคะ การจัดบ้านที่ง่ายๆนะคะ ที่ทรายอยากจะแนะนำทุกคนเลยก็คือว่าจัดให้เป็นสไตล์ของเรานะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ชอบที่จะอยู่บ้านของเรานะคะ แล้วนอกจากนี้สิ่งที่จะทำให้เราอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าสบายขึ้นเนี่ยก็คือการที่เราจัดบ้านแล้วบ้านไม่รกเกินไปและสิ่งต่างๆที่เราวางในบ้านนะคะทุกคนสามารถที่จะหยิบจับได้ง่ายแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะเนี่ยก็เป็นหลักที่ทรายใช้ในการจัดบ้านนะคะแล้วรู้สึกว่าเออชีวิตฉันง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวทรายจะพาทุกคนนะคะไปทัวร์มุมต่างๆในบ้านของทรายนะคะว่าทรายทำให้จุดต่างๆมุมต่างๆเนี่ยเรียบง่ายได้ยังไงบ้างค่ะเราไปดูกันเลยนะคะ มาเริ่มที่ห้องแรกนะคะก็คือห้องนอนนั่นเองนะคะห้องนอนของทรายเนี่ยทรายจะทาเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ตกแต่งผนังเนี่ยด้วยสีอื่นๆที่ทรายชอบนะคะ ห้องนอนเนี่ยสีนะคะที่เราทาเนี่ยมันจะเป็นสีที่ค่อนข้างจะอ่อนนะคะแต่ทีนี้คนเราความชอบก็ไม่เหมือนกันนะคะใครจะทาสีอะไรก็ให้เลือกตามที่เราชอบหรือว่าสีไหนที่ทำให้เรารู้สึกสบายแต่ว่าทรายทาสีขาวเพื่อที่ว่าจะได้ตกแต่งง่ายนะคะแล้วก็ทรายถ่ายคลิปบ่อยนะคะทรายก็เลยทาสีขาวเนาะแล้วนะคะมาจุดแรกนะคะก็คือเตียงนะคะเตียงนอนของทรายเนี่ยตอนแรกนะคะทุกคนทรายอยากจะแบบ ตกแต่งด้วยหมอนต่างๆผ้าห่มที่คลุมเตียงนะคะแต่ทรายรู้สึกว่ามันยุ่งยากอะค่ะทุกคนทรายก็เลยมีแค่หมอนสองใบนะคะก็รู้สึกว่า สิ่งที่ง่ายเลยก็คือว่าเราจัดเตียงง่ายเราไม่ต้องคิดเยอะตื่นมาเราเก็บที่นอนได้ง่ายเพราะว่ามีแค่หมอนสองใบแต่ตอนนี้ทรายมีหมอนข้างนะคะเราใส่ท้องเราต้องใช้หมอนข้างด้วยแล้วก็มีผ้าห่มสองผืนค่ะแยกกับสามีเพราะว่าสามีเป็นคนขี้ร้อนใจขี้หนาวนะคะแต่ทีนี้ก็ไม่ได้ยากเพราะว่าไม่ได้มีผ้าคลุมเตียงแล้วก็ไม่ได้มีหมอนหลายใบเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเรามีหมอนหลายใบเราก็จะต้องหาที่เก็บใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องซักเยอะนะคะก็เป็นการจัดเตียงที่เรียบง่ายนะคะและสิ่งที่สองนะคะสำหรับห้องนอนนี้นะคะทรายจะชอบอ่านหนังสือก่อนนอนนะคะทรายก็จะมีอีบุ๊กนะคะเพราะว่าบางทีแฟนจะนอนหลับใช่ไหมคะแล้วเราอยากจะอ่านหนังสือเนี่ยอีบุ๊กแสงก็ไม่ได้เยอะนะคะเราก็ไม่ต้องเปิดโคมไฟข้างๆเตียงก็เป็นการประหยัดไฟไปนิดนึงนะคะ แล้วก็อีบุ๊กเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ย save พื้นที่ในการที่เราจะเก็บหนังสือนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าด้วยนะคะทรายก็เลยชอบแล้วก็ดูสิคะอีบุ๊กขนาดเล็กนิดเดียวเองไม่ต้องแบกแล้วก็อ่านได้ตลอดเวลานะคะจุดที่สองนะคะที่ทุกคนรู้ดีว่าทรายเนี่ยพยายามจัดให้เรียบง่ายแล้วก็มินิมอลมากๆนะคะก็คือตู้เสื้อผ้าของทรายนั่นเองหรือว่าเสื้อผ้าของทรายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวทรายจะให้ดูนะคะว่าทรายมีเสื้อผ้าเยอะแค่ไหนนะคะแล้วทรายจัดยังไงบ้างนะคะ ทั้งหมดนะคะเป็นตู้เสื้อผ้าของสามีและทรายนะคะแต่ส่วนนี้เป็นของทรายคนเดียวนะคะ ก็ ดู ทรายก็มีเสื้อผ้าแค่นี้นะคะ คือข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ใส่บ่อยนะคะ แล้วด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ทรายจะใส่หลังคลอดนะคะ หรือว่าเป็นเสื้อผ้าที่ทรายใส่ในฤดูหนาวนะคะทรายก็จะมีแค่นี้ เพราะว่าทรายได้สะสางไปก่อนหน้านี้ แล้วก็จะเหลือเสื้อผ้าไม่เยอะนะคะ และจะมีเสื้อผ้าที่ทรายเก็บไว้ในลิ้นชักนะคะ เป็นพวกเสื้อยืดกับกางเกงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อยืด จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าซักอยู่ แต่ก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เต็มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกางเกงนะคะกางเกงขาสั้น กางเกงยีนขายาวต่างๆ ก็จะเป็นกางเกงที่ใส่สบายนะคะ แล้วชั้นล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นชุดนอนต่างๆนะคะ วิธีการจัดเสื้อผ้าของทรายให้เรียบง่ายเลยก็คือว่าการเก็บแยกเสื้อผ้าเนี่ยจะทำให้ตู้เสื้อผ้าของเราเนี่ยไม่เต็มเกินไป แล้วก็หาง่ายใส่ง่ายนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีตู้เสื้อผ้าที่สามารถแขวนได้ก็ดีหน่อย เพราะว่าเราจะสามารถเห็นเสื้อผ้าได้ง่าย แต่ถ้าแขวนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็พับใส่ลิ้นชักก็ได้ หรือว่าใส่ตะกร้าก็ได้นะคะ ที่เรามีเสื้อผ้าไม่เยอะเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินมากขึ้น เพราะเราจะเลือกซื้อชิ้นที่เราชอบจริงๆ เราจะตั้งใจซื้อจริงๆ แล้วเราจะได้ไม่เสียดายเงินนะคะ ใจกับสามีนะคะทำงานที่บ้านแต่ว่าเราไม่มีพื้นที่พอนะคะที่จะทำออฟฟิศนะคะ เราก็เลยทำงานในห้องนอนนะคะกับสามีนะคะก็แบ่งโต๊ะทำงานกันนะคะ เขาจะทำงานช่วงกลางวันนะคะ แต่ทรายทำตอนเย็น เราก็เลยจัดให้เป็นโต๊ะทำงานที่เรียบง่ายมาก คือไม่มีของตกแต่งอะไรเลยนะคะ มีแค่คอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็มีเมาส์นะคะ ก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยเรียบง่ายมากขึ้น แล้วเราจะได้ไม่มีสิ่งรกตารกใจของเรานะคะ ถ้าใครมีโต๊ะทำงานเนี่ย พยายามจัดให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยอาจจะ flow ขึ้นง่ายขึ้น ถ้าโต๊ะทำงานของเรายุ่งนะคะ ทุกคนอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่มีสมาธิในการทำงาน หรือว่าเรารู้สึกว่าอุ๊ยอันนั้นก็รก อันนี้ก็รกเต็มไปหมดเลยนะคะ ห้องนอนอาจจะไม่ใช่ห้องที่ดีที่สุดในการทำงานนะคะ ทุกคน แต่ว่า ก็ไม่ใช่ทุกคนที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ที่จะมีห้องมีบ้านที่มีออฟฟิศนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องปรับตามสิ่งที่เรามีให้เหมาะกับเราที่สุด แล้วก็สะดวกสำหรับเรามากที่สุดนะคะทุกคนสำหรับห้องนอนห้องที่สองนะคะทรายก็ตกแต่งจัดให้เรียบง่ายมากๆนะคะ เป็นห้องที่ลูกนอนเนาะ แล้วก็เป็นห้องที่ทรายใช้นอนกลางวันเป็นบางทีนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทรายทำให้เรียบง่ายสำหรับห้องนี้นะคะ ก็คือว่าทรายมีตะกร้านะคะสำหรับเสื้อผ้าที่ใส่แล้วนะคะ แค่ใบเดียวนะคะ จะได้ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเออเสื้อผ้าเต็มแล้วนะ จะได้เอาไปซัก คือถ้ามีหลายๆห้องเนี่ยเราก็จะต้องไปตามเก็บไปหลายห้องใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีอันเดียวเราก็แค่มาห้องนี้ห้องเดียวแล้วก็นำเสื้อผ้าไปซักได้นะคะ แล้วอย่างหนึ่งครอบครัวไซเล็กเนี่ยทรายก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะ และมุมอื่นๆนะคะ ในห้องเนี่ยที่ทรายปรับให้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ในการใช้งานมากขึ้นก็คือซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้งานได้มากกว่าหนึ่งอย่าง อย่างเช่นทรายซื้อเตียงใช่ไหมคะ ทรายซื้อเตียงอันเนี้ยนะคะ เป็นเตียงเดี่ยวใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าดึงออกมาอย่างเงี้ย เราก็ทำเป็นเตียงคู่ได้นะคะ ด้านล่างของเตียงเนี่ยจะเป็นลิ้นชัก ซึ่งเราสามารถที่จะเก็บของได้ ทำให้เราประหยัดพื้นที่หรือว่าอาจจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ลองพิจารณาเฟอร์นิเจอร์ที่แบบสามารถใช้งานได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะเก็บของผ้าห่มหมอนอะไรเงี้ย แต่ไม่อยากให้ฝุ่นเข้าเยอะนะคะ ก็อาจจะซื้อถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาใส่ของที่เราอยากเก็บแล้วเราก็เก็บของไว้ในลิ้นชักได้นะคะ ของก็จะได้ไม่ต้องมีฝุ่นจับเยอะนะคะ อันนี้ทรายก็ซื้อมาจากไอเกียเนาะ ราคาไม่แพงมาก ทุกคนสามารถจะซื้อที่อื่นได้นะคะ แล้วทรายก็มีอีกเตียงนะคะ เป็นเตียงของลูก ซึ่งเตียงนี้ก็มีเพื่อนให้มานะคะ แล้วทรายก็ ทาสีนะคะ ปกติเตียงเนี้ยเป็นสีน้ำตาลเนาะ ทรายก็ทาสีเทาทับนะคะ ให้ดูแบบทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านล่างของเตียงเนี่ยก็จะเป็นลิ้นชักเหมือนกันนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเก็บหนังสือหรือเก็บของต่างๆของลูกได้ แล้วทรายเก็บหนังสือไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเวลาก่อนลูกนอนเนี่ยก็จะได้หาหนังสือได้ง่าย ทำให้กิจวัตรก่อนนอนเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากขึ้น สำหรับห้องน้ำของทรายนะคะ ก็เรียบง่ายเหมือนกันนะคะทรายก็เพิ่งเรโนเวทเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ก็จะ สีก็จะเป็นสีขาวมินิมอลเรียบง่ายแบบนี้นะคะก็วิธีนะคะที่ทรายจะแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะสร้างบ้านหรือว่าจะตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยให้พยายามหาที่ใส่ของนะคะ อย่างเช่นห้องน้ำทรายเนี่ยเล็กนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเราก็จะมีพื้นที่เก็บของนะคะ อย่างเช่นตู้เนี่ยเป็นซิงค์ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีที่ใส่ของ ก็แบบนี้นะคะ ก็คือใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะคะ หาที่แขวนตกแต่ง อันนี้ก็เป็นไม้น่ารักน่ารักนะคะ และของอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถที่จะตกแต่งบ้านได้ง่ายๆเลยก็คือต้นไม้นะคะ จะทำให้มีสีสันแล้วก็มี texture เพิ่มขึ้นมานี่ใส่ก็มีต้นปาล์ม อุ้ยพุงบัง <laughs> ต้นปาล์มนะคะ แล้วก็ต้นฟูฟูหัวฟูฟูแบบนี้ ฮัลโหล วิธีจัดนะคะ ห้องรับแขกให้น่าอยู่มินิมอลเรียบง่ายสำหรับเรานะคะทรายก็จะเลือกสไตล์ของตัวเองนะคะทรายเป็นคนที่ชอบสไตล์มินิมอลอยู่แล้วนะคะ ก็คือน้อยชิ้นแต่ว่าชิ้นที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นชิ้นที่เราชอบจริงๆนะคะ เป็นสีสันที่เราชอบจริงๆ คือสีของทรายเนี่ยจะไม่ได้เป็นสีขาวดำสีเทาอะไรเงี้ยแล้วทรายก็ชอบสี น้ำเงินสีเหลืองสีขาวนะคะทรายก็เอามาแต่งแต่งก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยทรายก็ซื้อมาบ้างนะคะ แล้วก็ซื้อมือสองบ้างนะคะ มือสองเนี่ยถูกมาก แล้วถ้าซื้อมือสองมาสีไม่ถูกใจเราก็อาจจะทาสีเปลี่ยนสีนะคะ ตกแต่งบางอย่างที่เราสามารถซื้อมือสองแล้วก็ถูกมากง่ายมากก็คือเป็นพวกกรอบรูปนะคะ สองกรอบนี้นะคะทรายก็ซื้อมือสองมากรอบนี้ทรายก็ทาสีนะคะแต่สองกรอบนี้ซื้อนะคะแต่ว่าทรายทำข้างในเองรูปข้างในเองนะเราสามารถที่จะตกแต่งบ้านได้ด้วยราคาประหยัดแล้วก็มินิมอลมากนะคะแล้ววิธีหาแรงบันดาลใจของทรายเนี่ยทรายก็จะดู Pinterest นะคะทรายก็จะดูว่าทรายชอบแนวไหนแบบไหนนะคะแล้วก็มาปรับให้เข้ากับตัวเองอย่างรูปนี้ทรายทำเองนะคะทรายก็ซื้อแผ่นผ้าแคนวาสมานะคะแล้วทรายก็ใช้ปูนปลาสเตอร์ปาดทาให้เป็นรูปภูเขานะคะก็ออกมาก็ ดูดีอยู่นะคะทุกคนมุมนี้ทรายก็เพิ่งทำตอนล็อกดาวน์เมื่อสองปีที่แล้วนะคะก่อนหน้านี้มุมนี้ก็โล่งๆเนาะสามารถที่จะเอาหนังสือมาวางข้างบนก็ได้จะเอารูปมาแต่งก็ได้หรือว่าของจุกจิกที่เรามีนะคะทรายก็มีนะคะของจุกจิกทุกคนแต่ก็ไม่ได้มีเยอะนะคะสมมุติถ้าเราเบื่อแล้วก็เปลี่ยนมุมแล้วถ้าใครมีมุมว่างๆนะคะก็ ทำเป็นชั้นวางลอยแบบนี้ก็ทำให้ห้องดูมีอะไรขึ้นมานิดนึงทำให้ผนังไม่ดูโล่งเกินไปแล้วอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทราย ตกแต่งนะคะปรับมานานก็คือชั้นวางหนังสือเดี๋ยวให้ดูนะคะชั้นวางหนังสือนะคะก็ซื้อมาจากไอเกียธรรมดาเนอะก็ไม่ได้แล้วทรายก็หาแรงบันดาลใจจาก Pinterest นะคะก็เลยได้มาเป็นแบบชั้นหนังสือที่จัดแบบนี้นะคะเพราะปกติแล้วเวลาที่เราวางหนังสือทุกคนเราก็จะวางแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบเนี้ยเรียงกันไปใช่ไหมคะแต่การที่เราวางแบบเออมุมแตกต่างกันบ้างแล้วก็ทรายก็เอามา หนังสือมาใส่กล่องนิดนึงให้ดูมีอะไรเอากรอบรูปมาใส่นะคะให้ดูไม่น่าเบื่อนะคะแล้วก็ทรายก็ไม่ได้สั่งสมเยอะคือทรายจะตั้งใจว่าหนังสือที่เป็นของทรายแล้วก็ของแฟนจะไม่ให้เกินตู้นี้แล้วถ้าเกิดว่ามีหนังสืออะไรใหม่มา เราก็จะพยายามดูว่าเออมีเล่มไหนที่เราโลบ้างเราอ่านแล้วเรา ไม่อยากอ่านอีกแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไปบริจาคนะคะก็ทำให้ได้ ตู้หนังสือที่เหมือนตู้โชว์ขึ้นมานะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถ จัดบ้านให้แบบดูมีอะไรได้นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายไม่ได้ยากเลยตู้หนังสือก็ไม่ได้แพงนะคะ นอกจากนี้นะคะวิธีที่ง่ายๆนะคะที่จะทำให้บ้านเราเนี่ยไม่รกเนี่ยเราควรจะมีที่เก็บของสำหรับของทุกอย่างในบ้านนะคะเราอาจจะซื้อกล่องมาหรือว่าเราอาจจะ นำกล่องกระดาษที่ใช้แล้วนะคะมาใส่ของชนิดต่างๆแยกของนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีที่เก็บของทรายเคยบอกคนไปหลายครั้งแล้วว่าของจะรกแล้วก็จะวางตามที่ต่างๆนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะวางของเกะกะนะคะแต่ว่าถ้าเรามีเวลาเราก็จะได้เก็บเข้าที่ไปเลยนะคะหรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามที่จะเก็บของเข้าที่หลังจากการใช้งานนะคะจะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการจัดบ้านเก็บบ้านนะคะเราจะได้ไม่เครียดแล้วก็รู้สึกรำคาญเมื่อเราเห็นของเกะกะตามบ้านค่ะค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จะมีกล่องนะคะหรือว่าถ้าใครไม่มีกล่องก็ใช้ถุงพลาสติกก็ได้นะคะเก็บไว้ในมุมใดมุมหนึ่งของบ้านถ้าเกิดว่าเราเห็นของที่เราอยากจะโละเนี่ยเราจะได้เก็บใส่กล่องนั้นถุงนั้นไว้เลยเราจะได้ไม่ต้อง กลับมาโละอีกครั้งหนึ่งก็คือจะทำให้วิธีการโละของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะทรายก็ได้ฝึกใช้วิธีนี้นะคะแล้วก็ทำให้การโละของทรายเนี่ยง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ลดขั้นตอนในการโละของนะคะเพราะว่าเราเหมือนกับเห็นของที่เราอยากโละแล้วก็ใส่กล่องไว้แล้วนะคะพอเราจะนำของไปบริจาคไปโละไปทิ้งเนี่ยเราก็จะได้ทิ้งทันทีไปเลยนะคะแล้วอย่างที่ทรายเคยบอกค่ะทุกคนบ้านเนี่ยเป็นที่ที่อยู่กับเรานะคะไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงเสียใจเศร้าสนุกสนานมีความสุขบ้านเป็นที่ที่เราสามารถที่จะ พึ่งพิงพักพิงได้นะคะดังนั้นเราก็ควรใส่ใจนะคะทำความสะอาดจัดบ้านให้น่าอยู่เราเนี่ยจะได้อยู่บ้านอย่างมีความสุขสบายมากขึ้นนะคะแล้วก็การที่เราได้อยู่บ้านมากขึ้นเนี่ยก็เป็นการที่เรา enjoy สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินในการที่เราจะออกไปตากแอร์ข้างนอกบ่อยๆหรือว่าเสียเงินไปร้านกาแฟบ่อยๆอย่างเช่นในยุโรปนะคะค่าครองชีพแพงมากการจะออกไปทานอาหารข้างนอกทานกาแฟบ่อยๆเหมือนเมืองไทยเนี่ยเป็นไปได้ยากดังนั้นในยุโรปเนี่ยคนเขาก็จะใส่ใจเรื่องการแต่งบ้านมากขึ้นนะคะที่เมืองไทยตอนนี้ก็เริ่มแพงตามยุโรปมาแล้วนะคะดังนั้นการจัดบ้านของเราให้น่าอยู่เนี่ยก็อาจจะช่วยเราในหลายๆด้านนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะลองดูนะคะจัดบ้านให้เรียบง่ายน่าอยู่ใช้งานได้จริงนะคะจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับการอยู่บ้านมากขึ้นค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังแล้วก็ติดตาม Penpisut Story ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟังเรื่องราวมินิมอลอื่นๆหรือว่าเรื่องการเงินสไตล์มินิมอลก็สามารถดูใน playlist นี้ได้เลยนะคะและอย่างหนึ่งถ้าใครมีหัวข้ออะไรที่อยากจะให้ทรายทำคลิปนะคะก็แนะนำทรายมาได้เลยนะคะในคอมเมนต์ค่ะวันนี้ทรายขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ